เพราะว่ามันไม่ได้เจ็บด้วย บุกเข้าไปเลย เขาว่างั้นบุกเข้าไปเลย มันจะไปสนใจอะไร มันไม่ได้เจ็บด้วยเนาะ เออ มันก็เชียร์สิ เออ ซัดเข้าไปเลย เออ อย่างนั้นศอกเข้าไปฟันเข้าไป เข่า เออ เข่าเข้าไป นะ แล้วมันลุยอย่างนั้นเลย เอฟ ซี เพราะอะไร แล้วก็มันไม่ได้เจ็บด้วยเนาะ เออ มันก็เชียร์อย่างเดียวสิ ค่อยมาช้าเองนะครับ คุณจรินนะครับ เออ ใครเลยพี่แดง อ้าว นะครับ ก็ อ่า ยายสองนะครับ นะ เออ คล้ายจะเป็นลม <laughs> ใช่ไหม เออ คุณอาดิตนะครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เออ นี่แหละ ใกล้จะนอนแล้วเหรอ ก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้ว ข้างนอกไม่ work นะครับ เออ ยังหนาวอยู่ ก็เย็นๆอยู่นะคุณสุชีพนะครับ ยังเย็นๆอยู่ อืม อากาศก็เย็นๆนะครับ วุ่นวายจริงครับ ถูกไหมคุณสมชาย วุ่นวายอยู่แล้วนะครับ ที่นี่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะ ก็ยังเย็นๆนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ เออ เกสรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เออ นะ ก็เขาบอกเองนะ เขาบอกว่าเขาก็สงสารช่างใหญ่อยู่ตอนนี้ช่วงนะ เห็นใจ เพราะว่า เอ่อ ทัวร์ลงเยอะนะ มีคนจะดำเนินการนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะ เออ เขาก็เห็นใจ <laughs> อะ เห็นใจเขาว่างั้นนะ เออ สงสาร มันสายไปแล้วนะครับ สายไปซะแล้ว ตอนนี้นะครับ ใช่ไหม สุพรรณบุรี เอ่อ สุพรรณบุรีใช่ไหม ร้อนแล้ว อ๋อ ร้อนแล้วใช่ไหมคุณการ ก็นี่แหละนะครับ อืม เพราะฉะนั้นคำพูดคนเราเนี่ย ใครก็พูดได้แต่สมัยก่อนถูกไหมล่ะ อ๋อ กินเหล้าผิดยี่ห้อเหรอ <laughs> ธรรมดา ธรรมดา เออ ธรรมดา เขาก็เห็นใจแหละนะ เออ เคย นะ เคยอยู่เคียงข้างนะ มันก็เป็นธรรมดาแหละ อยู่เคียงข้างกัน แต่ก่อนนี้ก็นะ เออ ก็ไม่รู้สินะครับ คุณจรินนะครับ ไม่รู้สิว่าเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่นานเท่าไหร่แล้ว เขาก็เป็นคนอย่างนั้นมาตลอดอยู่แล้ว สมัยก่อนนี่ก็เห็นไหม เขาโชว์นะ โชว์นะข้างหน้าเลยนะ โชว์แสดง แสดงให้เห็นข้างหน้าเลยว่าเขานี่แหละ นะ เป็นหนึ่ง ไม่เป็นสอง ไม่รองใคร ใครจะมาทำอะไรไม่ได้ เขาจะขวางเลย เออ เอาชีวิตเป็นเดิมพันขวางไว้เลย นะ เออ แต่ยังไงเดี๋ยวนี้ทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปได้เร็วขนาดนั้นนะมันเปลี่ยนไปได้อยู่แล้วนะ เออในเมื่อคนเราไม่มีสัจจะนะก็บอกแล้วไง สัจจะเนี่ยจะไม่มีในหมู่โจร นะ <laughs> เออจะพูดยังไงก็ได้วันๆนะพูดอะไรก็ได้ เออรับปากกับใครก็ได้แต่จะไม่ทำเป็นไรหรือเปล่าเขาก็ยังเคยพูดเลยว่าช่วยไม่ได้ อยากเชื่อเขาเองทำไมเขาพูดอย่างนี้โอ้โห พูดคำนี้มันเจ็บปวดมากเลยพี่นะ คำนี้มันเจ็บปวดมากเลย เออช่วยไม่ได้อยากเชื่อเขาเองทำไมโอ้โหคำนี้ เออพูดเบาๆก็เจ็บ เอาจริงๆเออ <laughs> ไม่รู้สินะ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ใช่แต่ก่อนก็เล่นอยู่เขาแต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไง เออวันก็เปลี่ยนไป นะ เออเปลี่ยนอารมณ์ไป อารมณ์ก็มีเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ก็เห็นอยู่นี่ อารมณ์มันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอยู่แล้ว เปลี่ยนได้ตลอดเวลา ก็ต้องทำใจอะนะทำใจหน่อยเออทำใจหน่อย คืออย่าไปหลงคำหวานดีกว่าเอาง่ายๆอย่าไปหลงคำหวาน เออใครฝั่งไหนก็แล้วแต่ ฝั่งตรงข้ามก็ยิ่งหนักเลยอย่าไปหลงคำป้อยอ เออหลงไม่ได้ เออเพราะเราเคยพลาดมาหลายครั้งเนี่ยมันเริ่มเข็ดแล้วนะเอาจริงๆนะตามหลักแล้วเนี่ย เอฟ ซี มันเริ่มเข็ดเริ่มจะรู้แล้วว่า เอ้ยเราจะไปใจอ่อนเหรอคนพวกนี้นะ เออมันหลอก มันเห็นว่าหลอกง่ายไง เออเหมือนเป็นดอกไม้ริมทางไง อยากจะเด็ดดมเมื่อไหร่ก็เด็ดได้ นะพอเอามาดมพอหมดกลิ่นมันก็โยนทิ้งโอ้โหเป็นไงเห็นเป็นดอกไม้ริมทางไปได้ เอออยากจะเข้ามาตอนไหนก็เข้ามาได้ นะพอเชยชมเสร็จแล้วก็ทิ้งอ่าจากไป อ่าทิ้งร่องรอยอ่าแตกร้าวเอาไว้ให้อย่างเจ็บปวดที่สุด ชัดเจนไหม เอฟ ซี ชัดเจนนะ ไม่มีทางเชื่อน้ำคำเลยนะ เออ นั่นแหละ เอฟ ซี นะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องถามนะครับว่า เออไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อืม อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วพูดง่ายๆว่าอย่าไปให้ คำมั่นสัญญาอะไรกับคนพวกนี้นะบอกตรงๆอย่าไปพูดอะไรให้มันได้เปรียบ เออเอาจริงๆมันมีช่องโหว่ช่องอะไรเนี่ยไปพูดให้มันได้เปรียบไม่ได้หรอก มันก็จะเอาไปเป็นเอาไปทึกทักเลย อืมทึกทักเล่นมัน เออมันก็ปกป้องอยู่แล้ว เออ มันบอกว่าให้ด่าได้ช่ำๆนะมันว่างั้นเอออย่าฟ้องมันนะถ้าฟ้องมันสาปแช่งเลยนะ <laughs> เออ มันแน่นอนอยู่แล้วไม่มีสัจจะในหมู่โจรนะก็บอกแล้วไงไม่มีแน่นอน เออมันคิดจะทำอะไรมันก็ทำคิดจะ อ่าด่ายังไงมันก็ด่าคิดจะเล่นงาน ก็เล่นงานได้ ใช่ไหม มันเพราะฉะนั้นมันไม่สนใจหรอก เอฟ ซี ไม่สนใจจริงๆเออ อยากจะ ดำเนินการเรื่องอะไรมันก็ดำเนินการไปนะ สุดท้ายนะนะ นะ อืม ก็อย่าไปให้สัจจะอะไรกับมันอย่าไปพูดอะไรกับมันหรืออย่าไปเปิด จุดอ่อนให้มันเห็น คนพวกนี้ไม่ได้หรอกมันเห็นเรามีจุดอ่อนตรงไหนมันจะโจมตีจุดอ่อนตรงนั้นแหละตลอดเวลา เออเพราะเราอยู่ในที่แจ้งไง มันอยู่ในที่มืด มันจะเล่นเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วมีโอกาสมันก็เล่นเลย แล้ว พูดง่ายมันเล่นเอามันเอาอยู่นะมันไม่ใช่เล่นแล้ว เห็นเรา อ่าแบบคล้ายๆว่าเป็นคนที่ ไม่มีหนทางสู้อะไรเนี่ยมันจะใจอ่อนมันไม่มีนะเออมันเล่นหนักเลย มันมีโอกาสเนี่ยมันลุกคาดเลยล่ะ ไม่เสียเรือก็เสียม้ากันทีเดียวแหละพูดง่ายๆเอาจริงๆ คนพวกนี้จะต้องไม่อ่อนกับมันไม่มีคำว่าอ่อนโอนผ่อนผันใดๆทั้งสิ้น มีโอกาสก็ฟาดเลย เอาจริง มีโอกาส ลุกกลับก็ต้องลุกเลยเพราะอะไรมันจะได้จำไหม มันต้องไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว ไม่ไม่เห็นแก่อะไรทั้งนั้น ไม่เห็นแก่ อะไรทั้งนั้นเลยเพราะอะไร เพราะคนตรงนี้มันไม่จำหรอกมันไม่เห็นบุญคุณเลยล่ะคำว่าบุญคุณไม่มีอยู่ในหัวสมองมันเลย มันลบออกไปหมดแล้ว <laughs> ไม่มีคำว่าบุญคุณใดๆทั้งสิ้น อ่า จริงๆไม่มีในในหัวสมองเลยคำว่าบุญคุณมันไม่เกิดแน่นอน อืม ใช่ไหม โอ้แสนแสนกว่าเลยใช่ไหมเนี่ยแสนหกเลยใช่ไหม ก็ไปเรื่อยๆนะสองวันเองเห็นไหมเขาก็ทำแต่บุญของเขาไปแต่พวกนี้มันก็ด่าอย่างเดียว เออคนเขาทำทำดี เอฟ ซี มันถามว่ามันดีไหมสำหรับ มันที่มันมองเข้าไปเนี่ยมันก็บอกไม่ดีนะ แล้ว นะ แล้วยังโง่อีกมันว่างั้นเดี๋ยวนี้มันพูดโง่เข้าไปอีกนะ <laughs> เออมันหนักนะเดี๋ยวนี้มันด่าหนักกว่าเดิมเยอะเลย เอฟ ซี นะสองสามวันมันนี้มันด่าหนักมาก เออ เพราะอะไรก็ให้ท้ายมันไง มันก็ด่าเอาสิ นั่นแหละ เออ หนักมากอะแต่ก่อนนี้มันยังไม่หนักเท่านี้โอ้โหเดี๋ยวนี้มันหนักมันขนทั้งสวนสัตว์มาทีเดียว เอฟ ซี นะ เออ เอาจริงๆแล้วยังเอ๋ออีกนะเอาเอ๋อเข้ามาอีกนะโอ้โหเป็นไง สุดยอดมากอะก็บอกแล้วคนนี้พวกนี้มันไม่ใช่คนดี ให้ไม้มันก็ตีเอาตีเอาสิยื่นไม้ไปให้มัน มันก็ได้ไม้มันก็ตีสินะมันจะเหลือนะ <laughs> ไม่เหลือหรอก เอฟ ซี นะเออเพราะฉะนั้น เราดีเฉพาะคนที่เราดีกับเราดีเฉพาะคนที่ดีเท่านั้น นั่นแหละ ถึงจะว่าดีแต่เราจะไม่ดีกับคนที่มันเลวอยู่แล้ว ใช่ อย่าไปให้โอกาสมันอย่าไป อ้อนโอน โอนอ่อนผ่อนผันกับมันนะไม่ต้องไม่ต้องเลย เหี้ยมได้เหี้ยมเลยอ่ะเอาจริงๆเล่นได้มีโอกาสเล่นก็เล่นไปเลยเพราะอะไร มันไม่ได้หวังดีเราอยู่แล้วมันไม่ได้คิดว่ามันจะสงสารแม้แต่นิดเดียวเลยนะ เออมันมีโอกาสเนี่ยมันขุดหลุมฝังเราทันทีนะเอาจริง มันมีโอกาสมันทำมันทำเลยมันไม่ปล่อยแล้วนะ เออเห็นมานานแล้วเห็นมาหลายครั้งแล้ว เรานี่โอ้โหอ่อนกันมาดีจังเลย จะคิดเอาความดี หักล้างจิตใจมันน่ะไม่มีทางเลยคนพวกนี้ไม่มี <laughs> เอาจริงๆ เอาความดีไป ไปลบล้างความชั่วมันเนี่ย เอาไปชนะความชั่วเนี่ยเอาความดีของเราที่ทำอยู่เนี่ยเอาไปชนะความชั่ว ถามว่าทำได้ไหมไม่ได้หรอกไอ้กาพูดเลยทำคนอื่นน่ะไม่แน่อาจจะได้ แต่คนพวกนี้ทำไม่ได้หรอกยังไงมันก็มองไม่เห็นอยู่ดี ทำมาเท่าไหร่เห็นไหมมันเคยว่าดีไหมไม่มี ไม่เห็นมันบอกว่าดีเลยมีแต่เลว เออเลวเดี๋ยวนี้โง่อีก เออมันบอกช่วยไม่ได้ อ่ามันคิดได้ตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อย่าไป ไปให้อะไรมันที่มันเป็นประโยชน์แก่ตัวมัน แล้วก็อย่าไปเปิดช่องโหว่หรือไปเปิดจุดอ่อนให้มันเห็น มันฟาดแน่นอน อ่ายื่นยื่นดาบให้มันอย่างเงี้ยมันมีหรือที่จะง้างเฉยๆมันฟันเลย ไม่คิดสักนิดเลย เออพวกเนี้ย เราจะทำเหมือนหนังไทยเนี่ย เอาคุณงามความดี นะเออเอาไปชนะใจมันอ่ะ เอฟ ซี <laughs> อันนั้นมันนิยาย น้ำเน่า นิยายมันไม่เป็นไปไม่ได้ กับชีวิตจริง แล้วยิ่งมันมีผลประโยชน์อย่างนี้ด้วยนะจบข่าวเลย เออจริงๆจบข่าวแน่นอน เอาชนะมันไม่ได้ด้วยความดีไม่มีทางแน่นอน เออ ในนิยายในละครน่ะโอเคอยู่นะอวสานนี่ความดีจะชนะได้อยู่แต่ชีวิตประจำวันนี่คงยากแล้วล่ะ เออมันยิ่งด่าโอ้โหยิ่งได้ตังค์ยิ่งทำ นอกจากมันจะตุยไปเอง เออมันจะสิ้น สิ้นอายุไขไปเองแค่นั้นเองมันถึงจะหยุดถ้างั้นไม่มีทางหรอก มันก็จะทำอยู่อย่างเงี้ย เออมันไม่ได้สนใจนะว่า ตุยไปแล้วจะไปไหน เออจะได้รับผลกระทบยังไงบ้างมันไม่ได้สนใจหรอกมันสนใจอย่างเดียว เออชั่วโมงนี้วันนี้ มันต้องได้ผลประโยชน์แค่นั้นเอง เอฟ ซี อืมจุดหลักๆของมันได้มีอยู่แค่นั้นเอง มันไม่มีทางจะทำอย่างอื่นได้ ชัดเจนที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นจะไปเปิดโอกาสให้มันดีที่สุด อย่าไปให้ ไปให้ทางมัน เล่นได้ต้องเล่นทำได้ต้องทำเพราะอะไรมันจะกำลาบมันด้วย เออมันไม่ใช่จะด่าได้เราฝั่งเดียวมันด่าใครก็ได้ที่มันไม่พอใจ มันเล่นงานได้หมดแหละ เออมันจะไม่กล้าเล่นกับคนที่เขาเอาจริงพวกนี้มันจะกลัว แต่คนที่เขาเอาจริงมันไม่ค่อยกล้าไปแตะหรอก เออมันก็กลัวเหมือนกัน เออ แต่แต่ถ้าคนไม่กล้าเล่นมันโอ้ยไม่ต้องพูดเดี๋ยวมัน ตบหัวแล้วก็ลูบหลังตบหัวแล้วก็ลูบหลังอยู่งั้นแหละ เออนะ ตบหัวแล้วก็ประโลมนะ โอ้โอ้ ลูบหลังโอ้หน่อยพอโอ้พอเผลอก็ตบหัวอีกอยู่เงี้ย คนพวกนี้มันต้องไม่อ่อนโอนผ่อนผันมีโอกาสแล้วก็จะจัดการเหมือนกันมีโอกาสก็ว่ากันไป เออ ไม่มีก็แล้วไปแค่นั้นเอง มันมันไม่ใช่คนดีพวกนี้มันไม่ใช่คนดี ทำคุณงามความดีให้มันเห็นมันก็มองไม่เห็นอยู่ดี เออเพราะมันยังเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเลย <laughs> มันจะไปมองเห็นได้ยังไงล่ะ มองเห็นผิดเป็นชอบอยู่เลย เออเห็นไหม มันจะไปหาความดีที่ไหนนะ